นี่ นี่ลองไปเอาสีในห้องมาเทียบดิล่ะว่าว่ามันมันสวยเหมือนอันนี้ไหมในซองของหนูอ่ะ นั่นแหละเราไปเอามาเทียบดิ อ๋อสีอะไรนี้อยู่เหรอ ใช่ใช่เอามาเทียบ ปิดเดี๋ยวเดี๋ยวแอร์ออก
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
ดูสีไอ้อ้วนสวยนะเว้ยแฮะ
ใจเธอแล้วใช่ไหม สาใจเธอพอหรือยัง
Si no le ayuda a la fábrica, el camión lo sabe.
ไอ้สัตว์ ดีกูไม่เตะจานข้าวอ่ะอีเวน ไอ้เหี้ยแล้วเหมือนจัดเลย นี่ยาอันตราย
อ๋อ
เออเฮ้ยดีกูไม่หวดจาน
ขอขอบคุณ ศูนย์รวมเกมออนไลน์ จบครบในที่เดียว แหล่งรวมความสนุกต้องที่ แอท เอฟ ไอ เอ็น เอ็น หกเก้า สมัครฟรีไม่มีขั้นต่ำ อย่าลืมแอดกันไปนะทุกคนที่ แอท เอฟ ไอ เอ็น เอ็น หกเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนะจ๊ะ